สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This is a Toy ภูมิใจนำเสนอการรีวิว Beyblade Burst Air Knight ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Air Knight นะครับ เป็น Beyblade Burst จากภาค Cho-Z จากกล่อง Product Random Booster 13 โดยเจ้าตัว Air Knight เนี่ยเป็นตัวหน้ากล่องนะครับ combo ก็มีดังนี้เลย Layer Air Knight ครับผมมีลักษณะเป็นวงกลมนะ ไม่ค่อยมีจุดโจมตีสักเท่าไหร่นะครับ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขา ที่เป็นแบบนี้เนี่ย เขาจะช่วยในการลู่ลมหรือเปล่านะแบบหมุนหมุนหมุนเงี้ยมันก็จะมีลมที่จะพัดผ่าน ตัว layer ของเขานะอาจจะทำให้หมุนนานขึ้น อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงนะ เพราะว่าเจ้า Beyblade Air Knight เนี่ยเป็น Beyblade สาย stamina นะครับ ตัว disc บวก frame นะครับผมตัว disc เนี่ยจะเป็น disc 12 มาให้ใน combo นะครับผมแล้วก็มี frame E สีเหลืองเหลือง นะครับ สีเหลืองเหลืองเหลืองออกเขียวๆนิดนึง จะเหลืองจะเขียวเนี่ย <laughs> ลองดูด้วยตานะครับ ผมมองว่าเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ อ่ะใส่ไว้อย่างนี้ driver ที่เขาให้มานะครับ เป็น driver สาย stamina ก็คือ driver Eternal นะครับผม ตัวนี้เป็น stamina 4 defense 2 ตัวสปริงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความนิ่มนิ่มเลยอะครับ เป็น driver ธรรมดาด้วยยิ่งนิ่มหนักนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ Eternal ในส่วนของน้ำหนักนะครับ Layer Air Knight 20.7 กรัมครับ Disc 12 16.5 กรัมครับ frame E 3.4 กรัมครับ Driver Eternal 5.8 กรัมครับ น้ำหนักทั้งตัวของเจ้า Air Knight นะครับผม 46.6 กรัมครับ เดี๋ยวเราไปลอง run test แล้วลองหาอะไรมาตีเขาสักตัวดีกว่า Air Knight นะครับ เป็น Beyblade สาย stamina นะครับผมดูว่ามีกี่แก๊กนะ 1 2 3 4 แก๊กนะครับผมเป็น Beyblade หมุนขวานะ เดี๋ยวเราไปลอง run test กันสักหนึ่งยก ดูซิว่าจะหมุนนานขนาดไหนนะสำหรับ stamina ก็ พอเขาลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะพรุบเข้ามาอยู่กลางสนามเลยนะครับ ด้วยความที่ตัว driver เขาเนี่ยเป็น stamina 4 แล้วก็ defense 2นะครับ แล้วก็ไม่มีอื่นๆเลย ไม่มีธาตุไม่คาเรียไม่มีด้านอื่นเลยนะครับ มีแต่ ป้องกันกับ stamina อย่างเดียว เอาเป็นว่าหมุนนานมากๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาตัวมาตีกับเขาสักตัวแล้วกัน ก็เอาเป็นคู่นี้แล้วกันนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจไปสลับ ตัวที่ชูดนะครับ ก็ชูดอันเดียว แล้วกันนะ แอร์ไนแพ้ไปแล้วนะครับผม อิซายกเดี๋ยวเรา ชูดเป็นตัว วาคิลี่ก่อนบ้าง ก็ดูแล้วไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้เลยนะแอร์ไนท์ก็พอสู้ได้อยู่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับชนะ1แพ้1แล้วกันนะ ปะ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Air Knight นะครับผมที่ผมนำมารีวิววันนี้เนี่ยเพราะว่า Random Booster หน้าเนี่ยจะเป็น Random ของร่างพัฒนาเขานั่นเอง Random Booster 30 Wind Knight นะครับผมก็ เอามารีวิวซะก่อน แล้วก็เพิ่งสังเกตว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็น Random 13 Random ตัวใหม่ของเขาก็คือ Random 30 13 ก็ 30 นะครับผมก็กลับข้างกันดี วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเนี่ยขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ